ตึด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 
เดี๋ยวออน อันนี้คือข้างในหรือข้างนอก
อันนี้เดินมาจากนอกบ้านเนี่ยในบ้าน <laughs> สุขศศิศสัปดาห์นี้นะ EP นี้เรามาอยู่ที่ อย่าง EP แรกที่เราเคยเกริ่นไว้ว่าทุกสัปดาห์เราจะมามีอยู่1วันที่เราจะมากินข้าวกันน้องๆคบกัน5พี่น้องกินข้าวกันที่บ้านพ่อแต่บางสัปดาห์เราก็จะเปลี่ยนมาที่บ้านบึงที่บ้านปู่บ้านย่าก็เลยคิดว่าจะไปบ้านพ่อเลยมาเริ่มที่บ้านปู่ก่อนเลยดีกว่ามันมีเรื่องเล่าเยอะอะมาที่นี่มันมี story มันมีแบบว่า เราก็เกิดที่นี่น้องเราทั้ง4คนรวมถึงแม้พ่อป้าลุงก็เกิดอยู่ที่นี่กันก็จะทุกคนเอาง่ายๆทุกคนในครอบครัวตระกูลเรานะต่างเติบโตมาจากบ้านหลังนี้ก่อนที่ทุกวันนี้ก็จะขยับขยายแยกกันออกไป ก็อันนี้หน้าบ้านนะเดี๋ยวเราลองตัดย้อนไป EP 1นะที่บอกว่าพ่อสอนเตะบอลนะ เนี่ยก็คือในสนามหญ้าเนี้ย
อันนี้เหรอ
อันนี้ก็คือสนามหญ้านี้วันเสาร์หรือว่าอาทิตย์เนี่ยจะสัปดาห์ละ1วันที่แบบก็มานั่งกินกันที่บ้านพ่ออะไรเงี้ยก็อยู่บ้านประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่ใช้เวลาอยู่กับพ่อแล้วก็น้องๆนะ
ถือได้ว่าโตมากับฟุตบอลไหม
มันตั้งแต่เกิดแล้วมั้งก็ดูพ่อตั้งชื่อให้ว่าบอลนะตอนเด็กๆพ่อก็สอนเตะบอลนะมีสนามหญ้าหน้าบ้านเอางี้ดีกว่าเรารวมยอดไปบุกไปบ้านบึงเลยดีกว่า อันนี้คือสนามหญ้านี้นะครับแล้วก็นี่ก็ลงจอดรถอะไรอย่างเงี้ย ลงจอดรถเมื่อก่อนตอนเด็กๆมีแป้นบาสตรงนี้ ปู่เขาชอบชูตบาสก็ออกกำลังกายกันตรงนี้ นี่ก็โต๊ะเอาไว้ตอนเช้าๆนั่งอ่านหนังสือพิมพ์กัน อะไรอย่างเงี้ยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อะไรนี้นี่อันนี้
อันนี้เราเข้าไปในบ้านเลยเหรอ
เข้าดิทำไมเอาก็มาถ่ายไหมเหรอ
ตอนนี้เลยนะ
เอ้าไม่เป็นไรอ่ะ
รองเท้าต้องถอดยังไงเปล่า
ไม่ต้องไปถอดตรงนู้นเขาอย่างเดียว อันนี้นี่อันนี้ห้องแรกเลยนี่อุ้ยหมาไป แหม หมานี่ดื้อซนเหมือนแนนนี่เลย ห้องเขาเรียกห้องนั่งดูทีวีอ่ะห้องดูทีวีห้องแบบ เนี้ยดูทีวีเยอะไหม เนี่ยอันนี้คือลุงบอลคือพี่ชายพ่อเขาเป็นคนชอบดูแบบดูซีรีส์ดูหนังดูกีฬาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านเหมือนกับชอบกีฬากันด้วยไงก็จะมารวมกันอยู่ในห้องนี้ก็เวลาอยู่กันครบๆก็จะมานั่งตรงเนี้ยมานั่งดูทีวีกัน นู่นดูรูปอันนี้ปู่ย่านู่นอันไหนพ่อบอลรู้ป่ะนะ อันนี้รูปกลางตรงกลางก็คือปู่กับย่า
ก็คืออันนี้
แล้วขวาคือพ่อบอล
อ๋อ
แล้วซ้ายเนี่ยคือป้าติ๋วพี่สาวพ่อ
อันนี้คืออันนี้อ๋อ
แล้วซ้ายสุดอ่ะคือลุงตึงพี่ชายพ่อ ไป
ฮะไปแล้วเหรอ
ดิเสร็จแล้วก็ห้องนี้ไม่มีอะไรฮะ
เดี๋ยว บอสเดี๋ยว มีอะไรจะถามหน่อย
ถามว่า
คนเราเนี่ยจะดูทีวีเนี่ยได้ถึง4 จอเลยเหรอวะ
โอ้โหลุงบอล5-6 จอเขาก็ดูได้เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู
ลุงดูอะไรอ่ะอยากรู้
เขาแยกประสาทเก่งมาก
โอเค
อ่ะออกจากห้องนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ทางขึ้นบ้านเป็น2ชั้นห้องหญ้าอยู่ข้างบน
อืม
อันนี้ก็ห้องเก็บของ อันนี้ก็ ห้องนอนที่ปู่นอนคือห้องนี้ เพราะเนื่องจากอายุมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยจะเดินขึ้นชั้น2ก็ลำบากก็เนี่ยมีนี่ อยู่ห้องนี้ อันนี้ก็เป็นห้องกลางที่ เอาไว้ กินข้าวกันนั่งกินข้าว นี่
อ๋อ
ประมาณนี้ทะลุไปเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปข้างหลัง
โอเค
ดีกว่า
เออบอลแล้ว ที่บอกว่ากล้องเคยอยู่ที่เนี่ยตอนอายุ16อ่ะ
อ๋อนี่ขึ้นมาข้างบนข้างบนข้างบน
อยู่ห้องไหน
อยู่ห้องนี้ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
ต้องถอดรองเท้าป่ะ
ถอดดิ นี่ ห้องนี้ เปิดไฟเลย
เปิดได้ไหม
ได้สินี่ทำไมนะนี่ห้องนี้ นี่
อืม
เมื่อก่อนกล้องอยู่ห้องนี้ ก็นอนกันที่นี่ ที่บอกว่าเมื่อก่อนที่กล้องบอกว่าอยู่อายุแต่อายุ16อ่ะเนี่ยก็คือห้องนี้แหละเนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้เนี่ย เมื่อก่อนมีทีวีเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีก็ตอนนี้ห้องนี้ก็เหมือนกับแบบว่างเอาไว้เหมือนแบบเวลามีแขกเวลามีใครมาหรือเวลาพวกบอลมาแล้วนอนค้างกันอะไรเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็มานอนกับห้องนี้
อืม
เหมือนเป็นห้องว่างแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
อืม
ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า
โอเค เมื่อกี้เห็นใครวิ่งไป
มีน้องบอล
ตกใจ
ปิดประตูแล้ว
เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งรอด้วย โอ้โหใจคอ
ทำไม
จะทิ้งกันเลย
ไม่ได้ทิ้ง
แล้วเราไปที่ไหนต่อ
ไปในครัวข้างหลังเพราะไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวตอนเย็นเราก็มากินข้าวกัน แล้วเราก็อ้อมมาด้านข้าง ข้างบ้านเมื่อกี้ขึ้นไปดูห้องนอนมาแล้วนะ แต่ตอนเด็กๆห้องพ่อจะอยู่ตรงนี้ เอาเข้ามา ปิดประตูเดี๋ยวหมาให้หมาเยอะ แล้วข้างบ้านอันนี้ตรงที่นายอยู่คือครัวใช่ไหมเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเป็นห้องนอนที่พ่อบอลอยู่ที่พวกบอลน้องๆอยู่กันคือฝั่งนี้ เอาแล้วตอนแล้ว เอาโหใจเย็น
มีกี่ตัว
น่าจะ10 กว่าตัว
สวัสดีครับคุณลุงครับ
นี่แหละตอนนี้ก็โดนปลวกกินไปแล้วเลยเป็นแค่ผืนหญ้าเปล่าๆมาอีกจุดหนึ่ง
โอ้ยคนเล็ก
นี่บ้านเรือนไทย อ้าวบอย เอาไว้นั่งเล่นแล้วก็น้องบอลแล้วก็ลุงเขาก็จะอยู่ฝั่งนี้น้องบอลก็อยู่ฝั่งนี้นี่ลูกของลุงตึงก็อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยบรรยากาศก็ น่านั่งสังสรรค์มากเลย
บอล ไอ้บ้านของพ่อบอลที่บอกว่าโดนปลวกกินนี่ตรงไหนนะ
นู่นเนี่ยที่เป็นพื้นหญ้า
อ๋อโล่งๆรื้อไปแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยบอลบิ๊กบอสโบ๊ทเบนพ่อแล้วก็จะอยู่หลังนี้กันแต่โดนปลวกรับประทานไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ขึ้นมาบ้านเรือนไทยที่บอกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเขาเรียกอะไรเพิ่งได้เก็บความรู้มาเมื่อกี้ <laughs> หลังเนี่ยคือเป็นหลังแรกของในรั้วบ้านนี้ทั้งหมดปู่เป็นคนสร้างแต่ย่าไม่ยอมอยู่ก็เลยต้องไปสร้างตัวปูนอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อย่าไม่ชอบไม่อยากอยู่
ย่าไม่ชอบไม่อยากอยู่ตอนนี้ก็เลยยกให้ลุงตึงให้พี่ชายคนโตของที่บ้านอยู่อะไรอย่างนี้ลุงตึงก็เลยอยู่กับลูกเขาที่หลังนี้
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนชอบสะสมของชอบอะไรเดี๋ยวดูจากในภาพแล้วกัน
เออ
เชิญอินเสิร์ต ขอกินก่อนนะคอแห้งมากเลย
เดี๋ยวไว้ส่วน
เดี๋ยวเสื้อเลอะนั่นเลอะเลย
บอล ทำตรงนั้นอ่ะ
ก็ ไม่รู้ว่าโรคจิตยืนตากฝน นายมานี่มานี่
อะไรอ่ะ
มาดิ นี่แต่แหนมันขึ้นแล้วมันเลยเขียว เมื่อก่อนโดดน้ำเล่นกันตรงนี้เด็กๆนี่ที่ว่ายน้ำเป็นเพราะบ่อนี้เลยเนี่ย แล้วเมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงปลาด้วย อันนั้นก็เป็นเรือนที่เขาเรียกแม่บ้านอ่ะแม่บ้านอยู่กัน แม่บ้านคนทำความสะอาดทำกับข้าวล้างจานอะไรเงี้ยจะอยู่ฝั่งนู้นกัน ไอ้สีเหลืองๆอ่ะก็แยกออกมาเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งด้านหลังบ้านเราเดินทะลุตรงห้องที่พ่อบอลอยู่ที่บอลเคยอยู่เลยกันตรงเนี้ย ไม่น่าเชื่อนะว่าปลวกมันจะกินได้หมดเกลี้ยงขนาดเนี้ย มันกินทั้งหลังแล้วเขาก็เลยรื้อออกหมดเลย แล้วเราจะเดินในบ้านเราจะเดินถือไม้ทำไมวะเนี่ย อ๋อกันหมากันหมาไล่หมา นี่ไง ฝนมันตกอ่ะเนี่ยผักบุ้งฮะ พริกกะเพราแตงกวา
เจ๋งเจ๋ง
พริกขี้หนู
อย่างนี้ก็เวลาทำกับข้าวก็เด็ดเอาก็ได้เนาะ
ก็เด็ดเอา อันนี้ปลูกเองไม่มีสารพิษด้วย การได้ดูทีมชลบุรีหรือทีมบ้านบึงลงสนามเพื่อซ้อมหรือแข่งขันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของครอบครัว ทุกคนในบ้านชอบกีฬา ชอบฟุตบอล จนเรียกได้ว่ามันอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราไปแล้วก็ได้ ด้วยสนามแข่งและอะคาเดมี่อยู่ในพื้นที่ที่ตั้งใกล้กับตัวบ้านเราจึงใช้เวลาในการเดินทางไม่ถึง5นาทีซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปเตรียมอาหารสำหรับมื้อเย็นของวันนี้ ไม่ไกลก็เดิน5 นาทีก็ถึงแล้ว พอดีอ่ะดูบอลเสร็จแล้วก็ มามื้อเย็นดีกว่าดูว่า บิ๊กบอสโบ๊ทเบนมากันหรือยังไม่รู้แต่น่าจะถึงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้กินอะไรกัน
มันรู้จักเอง
ช่วยพี่แกะเลย
บอลรู้ไหมแม่ช่วย จานด้วยใส่ทุกอย่างใส่จาน
นี่ค่ะ
ใหญ่ไปก็เดี๋ยวสับที่เดียวสองที่
ต้องฉีกไหม
ปอน อันนี้ก็คือแบบเตรียมกับข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ที่สั่งมา ร้านหมวยเกียงที่หนองชาก
ร้านเกียงเลยบัวเกียงร้านเกียงเลยบัวเกียง
อ้าว เอาแล้วใครเรียกหมวยเกียงเลย
พอดี พอดี
ก็เรียกตามพ่อพ่อเรียกหมวยเกียง
อะไร
ว่าไงลูก
ภูมิใจ เอ๊ะ ภูมิใจอย่าเขินกล้องนะอย่าทำให้ลุงบอลอายนะ อุ้มยากมากขอบอกอุ้มยากมาก เขาจะให้แค่พ่อกับแม่เขาอุ้ม นี่ดูเขามือทองเขามือทอง
ใส่ข้อมือทองแล้วนะ
เอ๊ะ
ยาติ๋วให้เหรอ
เจอเลย
ยาติ๋วให้เหรอ
พี่ไม่กินเหรอ
จ่าย จ่าย ไอ้ นั่งไง
ภูมิใจบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
จะหาไปไหม
ลุงบิ๊กมา
ลุ้นลุ้น
หาลุงบอลไหม
เอ๊ะ อุ้มหน่อย ได้ไหมไม่ได้เหรอ
นี่ไปหาลุงบิ๊กไปหาลุงบิ๊ก
ไปหาลุงบิ๊กไปหาลุงบิ๊ก
ไปให้ลุงบอลพาไปหาลุงบิ๊กไป
เอาแล้ว ไม่ได้
เส้นใหญ่
ฮะลุงบอลอันใหญ่
เออเอาไหมไป ดีนึง
อุ้ยภูมิใจใครมาใครมา นี่
เอ๊ะ
หาลุงบิ๊กไป ลุงบอลไม่มีความหมาย
เป็นไงบ้างลูก
เอามาเร็ว
กิ๊บเข้ามาไหมโบ๊ทมา
พี่บอลนี่ไงคุณลองขอตัวพ่อนั่งกับพ่อ
อุ้ยเยอะไป
งั้นเอามานี่เอามาจานนี้กัน
อร่อยเนี่ย
ไก่เนี่ย
พี่ขอชิม โอ้โคตรอิ่มอะอร่อยไหมอิ่มมากเลย โอ้ อิ่มไปกลับเถอะมืดละอิ่มแล้วจะอยู่ไหมต่อน้องๆก็ทยอยกลับหมดแล้วเนี่ยเคลียร์ของแล้วทยอยกลับหมดทุกคนแล้วไปปิดเถอะ EP หน้าไว้เจอใหม่ EP หน้า
อ่ะงั้นปิดเลย
ไปชน และการเดินทางในครั้งนี้ขอขอบคุณ H3 Sport เสื้อและอุปกรณ์กีฬาชั้นนำสอบถามได้ที่ Line @H3Sport 0814562918 ลาวันทรานสปอร์ตบริการรถสไลด์ทั่วไทย 0851666366 วันนี้โอ้ยเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ โอ้โห
แป๊บเดียว10 วิ โอเคอ่ะบ๊ายบาย ส่งจูบหน่อยเร็วจุ๊บ เออ